ว่าทราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไปดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Marvel Rivals นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวอ่า Marvel ต่อสู้กันนะท่านผู้ชมนะกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเล่นอยู่ผมแนะนำเลยนะท่านผู้ชมเครื่องนี้กำลังถูกๆนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally กันนะท่านผู้ชมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเออก็ไปซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ ตอนนี้ราคาประมาณเหลือถึงอ่าหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะท่านผู้ชมนะอืมราคามือสองนะ มือหนึ่งอยู่ที่ราคาประมาณเจ็ดถึงแปดพันบาท เอ้ยไม่ใช่หมื่นเจ็ดถึงหมื่นหมื่นแปดนะท่านผู้ชมนะเออยังไงก็ไปซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะเอ่อผมจะเลือกตัวไหนดีเอาตัวไหนที่มันตึงๆดีกัปตันอเมริกาละกันนะคนดูนะ ก็มาเราจะมาเล่นกันนะฮะท่านผู้ชม อ่าดู เอฟ พี เอส มุมนี้นะท่านผู้ชมนะเรามาดู setting กันก่อนนะครับว่าเราใช้ setting อะไรนะฮะดูการตั้งค่าเรานะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับเป็น Full เอช ดี นะฮะท่านผู้ชมเราปรับภาพต่ำสุดหมดเลยนะท่านผู้ชมนะปรับภาพต่ำสุดหมดเลยนะครับ เอฟ พี เอส ได้ หกสิบ นะท่านผู้ชมเกมนี้ อ่า เอฟ พี เอส หกสิบ นะจ๊ะบอกก่อนดูดินี่ให้ดู นี่ Full เอช ดี นะครับ เอฟ พี เอส ได้ หกสิบ แบบเสียบสายชาร์จ Turbo Mode นะครับ สามสิบ วัตต์นะตัวนี้นะ ไปลุย ไหวเข้าไปก่อนนะคนดู นี่เข้ามาลูดเลยเข้ามาลูดเลย สวย สวยเรียบร้อยครับ สวยครับโอ้ยล่วงนะ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนี้เลยนะครับห้าสิบกว่านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองปรับ อันนี้หน่อยดูในส่วนของ setting นะครับห้าสิบ หกสิบนะท่านผู้ชมนะอันนี้ เอาเป็นอ่าอันนี้ เอฟ เอส อาร์ เป็นขยายสเกลนะเป็นแบบสมดุลนะผมจะเน้นในส่วนของประสิทธิภาพสูงสุดเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมอืมเอาประสิทธิภาพสูงสุดนะแล้วก็ หน้าจอหลักตรงนี้โอเคมันปรับไว้อยู่แล้วนะครับอืม เป็นใช้เลย นี่อุ้ยพอปรับเป็นประสิทธิภาพสูงสุดภาพมันแตกละเอียดว่ะคนดูแต่รันได้นะแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแปดสิบ เอฟ พี เอส ว่าคนดูใช้ได้ใช้ได้เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็แจ่มอยู่คือกันนะ มา นี่ เอฟ พี เอส มาแล้วนะครับถือว่าเล่นได้นะแต่มันก็ภาพมันก็น่าเกลียดว่ะคนดู ภาพมันน่าเกลียดอยู่นะ ภาพมันน่าเกลียดอยู่ สวยสวยมาดิ โอเค นี่ไง ล่ำเลยเด้ล่ำเลยเด้สวย มาดิ มาดิมาดิสวย อ่าเห็นไหม เอฟ พี เอส เพิ่มนะท่านผู้ชมนะเออ เดี๋ยวลองอ่าปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่คนดูแป๊บนึง ผมปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิม เอ พี เอส มันน่าอยู่แต่ว่าภาพมันแตกเกินไปนะครับ
Well, you can't expect to win them all.
นี่วิธีปรับนะปรับ setting โอเค มาเดี๋ยวลองลงลงไปเล่นจริงก่อนผมปรับมานะครับเป็นในส่วนของเอาเป็นตอนแรกมันสมดุลเนาะผมเอาเป็นประสิทธิภาพนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนแรกมันเป็นไอเนี้ยประสิทธิภาพสูงสุดผมเอาเป็นประสิทธิภาพพอนะครับเดี๋ยวลองลงไปเล่นดูก่อนเป็นยังไง ว่า เอฟ พี เอส มันวิ่งขนาดไหนนะฮะอันนี้เป็นประสิทธิภาพอ่าเป็นโหมดประสิทธิภาพนะท่านผู้ชมนะ
Thirty seconds before you attack.
นี่เว้ยแต่ภาพมันก็ยังลายๆอยู่อ่ะคุณดู ผมไปเอาอันนี้ดีกว่า เอาอ่า ปรับเป็นอันนี้ละกันคุณดูเป็น คุณภาพละกันนะคุณดูนะ น่าจะโอเคกว่า
Focus on what we're doing here.
นี่คุณภาพภาพก็จะชัดขึ้นมาหน่อย เอฟ พี เอส ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะแต่ผมจะปรับภาพนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นี่กดติ๊กตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็น เจ็ดสองศูนย์ พี พอ
Battle starts in five, four,
นี่ดูนะ เจ็ดสองศูนย์ พี เอฟ พี เอส เท่าไหร่
two, one. To be attacked.
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง มันกำลัง generate เครื่องใหม่อยู่โอเคนี่แปดสิบนะท่านผู้ชมเอ้ยใช้ได้อันเนี้ย
Kind of friendly
แปดสิบกว่าคนดูมาดิอื้อ สวยลำก่อนเลยครับ นี่นี่สวย เอาดิ มาดิมาดิ ได้อยู่คนดู สวยครับ
What you do, Logan?
นี่ล้วงเลยคนดูใช้ได้เลยนะครับ เจ็ดสองศูนย์ พี ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มา มา สวยครับ
You're halfway there. Keep going.
นี่ไหมใช้ได้ใช้ได้ เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับอันนี้
The wrong side, Clint.
มาเด้มาเด้เฮ้ยไอ้นี่มันเข้ามาบังคนดู
Almost there. Don't turn back now.
มาเด้มาเด้ เนี่ยผมคนดูมันติดแต่ฝั่งนี้ไง สวยสวยได้อยู่เรียบร้อย เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนคนดูมันมันบังนะฮะท่านผู้ชมนะ เวลาเล่นเนี่ยมันจะมันชอบไปติดสเกลมัน ดูนี้นะครับ เอฟ พี เอส เก้าสิบ นะท่านผู้ชมนะ นี่ ไปเลยครับ นี่เล่นได้เล่นได้ เอ พี เอส นะครับแปดสิบกว่านะท่านผู้ชมนะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ อืมกัปตันอเมริกามาคนเดียวซะด้วย มาคนดูผมต้องกันหลังไว้ให้เพื่อนนะครับ เอาดิเอาดิสวย สวย นี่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  นี่ นี่ สวยครับสวย อุ้ยโดนหลับโดนหลับ โดนหลับเรียบร้อย
Almost there. Don't turn back now. Please help me. I could use some help.
โอ้โหใช้ได้เหรอคนดู แปดสิบ เก้าสิบ เอฟ พี เอส เลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ถ้าเป็น เอช ดี นะครับ ถ้าเป็น เอช ดี ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ เล่นได้ พอได้ถูได้ไถหน่อย นี่ เอาดิ สวยสวย นี่เป็นไง นี่เรียบร้อย อ่าใช้ได้นะครับ โอ้โห เก้าสิบ เกือบร้อย คนดูถ้าเป็น เอช ดี นะ แต่ผมลองปรับใหม่เป็น อ่า หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับท่านผู้ชม นี่ Full เอช ดี เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เอฟ พี เอส มันกำลังนั่นอยู่นะครับ สี่สิบ ห้าสิบ ใช้ได้อยู่ ย่อย่อ เอาดิ เอาดิ นัวนัวคนดู ผมไม่อยากจะพูดเลยมันนัวเกิน เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากมันนัว ดังกันไปครับ
What am I?
อืมกำลังนัวกำลังนัวคนดู อ่าก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเวลาเรา ส่วนใหญ่ถ้าเล่นเกมแนวนี้ต้องต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะอืม ก็มันก็จะได้อ่าถ้าเป็น เอช ดี นะแบบค่าตั้งต้นของมันได้ประมาณ ห้าสิบ เอฟ พี เอส บวกๆนะแต่ถ้าเป็นอ่าเอ่อเออเมื่อกี้นี้อย่างที่บอกคนดูพูดผิดถ้าเป็น Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะ Full เอช ดี จะได้ ห้าสิบ บวกๆนะครับถ้าเป็น เอช ดี นี่จะได้แค่อ่าแปดสิบ เก้าสิบ นะท่านผู้ชมนะผมแนะนำเล่น เอช ดี นะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็พยายาม ต่อพัดลมอะไรเล่นพวกนี้จะดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอันนั้นก่อน คนดู อ่าอ่า เกมจบแล้วคนดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเครื่อง อาร์ โอ จี นะสำหรับใครที่กำลังหาซื้ออยู่ผมแนะนำเลยไปซื้อได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ถูกแล้วนะครับ ประมาณมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน นะมือหนึ่งอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะเอาไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูใครอยากขออะไรกดมาได้เลยนะครับทุกคนนะขอเกมอะไรนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับแต่ผมจะพยายามหาเกมมาลงเรื่อยๆแล้วกันเนาะอืม ในส่วนของอ่าลิงก์ซื้อนะครับก็อยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือเหมือนกันนะครับหรือว่าคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า